โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำดำต้นกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือความสามารถของอาชีพ ENGINEer นั่นเองนะครับในที่สุดนะครับก็มาถึงอาชีพ ENGINEer สักทีนะหรือว่าน้องโลลิของเรานะครับน่ารักมากๆเลย หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าเกมนี้มีตัว support หรือพระหรือไม่แน่นอนนะครับว่ามีแล้วก็คืออาชีพ ENGIneer นี่แหละนะอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมผมจะมาแปล skill พร้อมกับบอกความสามารถหน้าที่ของอาชีพ ENGIneer นะครับหรือว่าน้องโลลีนั่นเองที่หลายคนอาจไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยไปสำหรับคนที่สนใจเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds ในวันเปิดจริง 25 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทางเรามีร้าน Stella Gold Plus ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หากคุณผู้ชมสนใจเติมเกมทางร้านมีเกมมือถืออื่นๆด้วยนะเช่นต้าหลัวต้าลู่ บีเทพมรณะชีวิตนิรันดร์ PUBG และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ส่วนเกม Ni no Kuni Cross Worlds รอวันเปิดจริง 25 พฤษภาคมนี้ ช่องทางการติดต่อของร้านมีเพจ LINE ที่ลิงก์ใต้ไลน์หรือว่าใต้คลิปเลยนะ ENGIneer อาวุธที่ใช้คือปืนสำหรับ ENGIneer นะครับเป็นอาชีพที่โจมตีระยะไกลเป็นสาย support ของทีมเพราะมีฟื้นฟู HP ถึง 3 skill รวมไปถึงคืนชีพให้กับเพื่อนได้อีกด้วยนะครับอ่ะต่อไปผมจะมาแปล skill นะครับแล้วก็อธิบายความสามารถของ skill นะในส่วนของอาวุธหลักแล้วก็ skill เสริมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นด้วยที่ skill แรกนะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการเรียกระเบิดโจมตีเป้าหมายและทำให้เป้าหมายนะครับติด stun เป็นเวลา 1 วิ cooldown skill นะครับอยู่ที่ 14 วินาที ต่อไป skill ที่ 2 นะครับ skill ที่ 2 นะครับโจมตีเป้าหมายบริเวณด้านหน้าด้วยปืนไฟทำให้เป้าหมายเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง 16.91% เป็นเวลา 2 วินาที cooldown skill อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับ ต่อไป skill ที่ 3 นะ skill นี้นะครับยิงกระสุนพิเศษใส่เป้าหมายด้านหน้ากระสุนจะระเบิดเมื่อโดนเป้าหมายด้วยนะครับ cooldown skill อยู่ที่ 11 วินาทีนะครับต่อไป ulti นะ สำหรับ ulti ของอาชีพ ENGIneer นะครับจะเป็นการอัญเชิญปืนใหญ่ 2 กระบอกโจมตีเป้าหมายด้านหน้าอย่างรุนแรงนั่นเอง ต่อไปนะครับเรามาดู skill เสริมนะครับของอาชีพ ENGIneer กันบ้างเริ่มต้นด้วยที่ skill แรกนะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการเรียกนาฬิกาพิเศษนะครับเป็น buff ของปาร์ตี้นะ ในเวลา 30 วินาทีนะครับ cooldown skill ของเราและปาร์ตี้ลดลง 10% และความเสียหายจาก skill เพิ่มขึ้นนะครับ 12.5% cooldown skill นะครับอยู่ที่ 39.6 นะ skill นี้ดีมากๆเลยนะครับขอบอกไป skill พิเศษที่ 2 นะครับ สกิลนี้นะครับจะเป็นการฟื้นฟู HP ให้สมาชิกในปาร์ตี้ 7.5% ของ Max HP นะครับ และฟื้นฟู HP ของสมาชิกในปาร์ตี้ที่มี HP ต่ำสุด 12.5% เป็นเวลา 7 วินาทีครับ และก็เพิ่มพลังป้องกัน 5% ด้วย cooldown skill อยู่ที่ 31.68 วินาทีนะครับ ต่อไปสกิลเสริมที่ 3 นะครับ สกิลนี้นะครับจะเป็นการเรียกโดรนโจมตีศัตรูในแต่ละฮิตลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะเท่าที่ผมได้แปลดูคือมีใบศัตรูด้วยนะ อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ cooldown skill อยู่ที่ 59.4% นะครับ ต่อไปสกิลเสริมที่ 4 นะครับ สกิลนี้ครับมีประโยชน์โคตรๆนะครับ ก็คือชุบชีวิตสมาชิกในปาร์ตี้และฟื้นฟู HP และได้รับสถานะอมตะด้วยครับตอนที่ชุบขึ้นมานะ แล้วก็จะมีอีกนะฟื้นฟู HP ที่เสียไป 25% แล้วก็บวก HP 5,000 ต่อนาทีนะครับ ชุบชีวิตสมาชิกในปาร์ตี้เนี่ยสำหรับคนที่ถูกชุบเท่านั้นนะครับ จะเป็นอมตะ 2 วินาที cooldown skill เนี่ยอยู่ที่ 74.25% นะครับ ต่อไปสกิลเสริมที่ 5 นะครับ สกิลนี้นะครับจะเป็นการเรียกพลังคลื่นต้นไม้นะครับ ฟื้นฟู HP ให้ตัวเราและก็ปาร์ตี้ ฟื้น HP 2.5% ของ HP สูงสุดนะครับ cooldown skill อยู่ที่ 49.5 วินาทีนั่นเอง สำหรับบทบาทของอาชีพ Engineer นะครับ เป็นอาชีพที่เพื่อนๆในปาร์ตี้ต้องการมากๆ และต้องการแน่นอนนะครับ เพราะมีทั้งสกิลฟื้นฟู HP มีชุบชีวิตให้กับเพื่อน แถมตัวเองยังโจมตีระยะไกลได้อีกนะครับ เป็นหนึ่งอาชีพที่เป็นประโยชน์มากๆกับทีมนะครับ ผมมองว่าขาดไปได้เลยนะสำหรับอาชีพ Engineer นะครับบ้างครับสำหรับคอนเทนต์นะครับความสามารถของอาชีพ Engineer นะ หลายคนคิดว่า เอ้ย น้องยิงแต่ปืนเป็นหรือเปล่านะ เป็น sup ได้ยังไงเดี๋ยวดูไม่ค่อยเข้ากันเลยปกติ sup จะเป็นแบบถือกระทงกระทาใช่ไหมแต่เกมนี้ฉีกครับ ถือปืนนะ จะบอกว่าน้องโรดิน่ารักด้วยนะครับในส่วนของแฟชั่น อันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะ ส่วนใหญ่คิดว่า บรรดาสาวๆนะครับน่าจะได้อาชีพนี้กันเยอะไม่รู้ผู้ชายจะได้อาชีพนี้กันเยอะหรือเปล่านะ แต่ผมมองว่าจำเป็นมากๆครับสำหรับอาชีพ Engineer นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลาสชีพถัดไปนะครับ จุ๊บจ้า